ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับถ้า เอ ไอ เป็นรัฐบาล ไทยแลนด์นี่พัฒนาแน่นอนผมคิดมาสาม concept ก็คือ หนึ่ง ต้อง set zero Go Smart Heart of Thailand Set zero คือเรามา set zero อะไรเรื่อง การเมืองที่เป็นน้ำเน่าเพราะถ้า เอ ไอ เข้ามาเนี่ยการเมืองน้ำเน่าจะไม่มีแล้วการเมืองที่บ้าอำนาจตัวอย่างง่ายๆเลยท่านประธาน น้ำท่วมที่เชียงราย รองนายกไป นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไป ผมไม่อยากระบุอนุเทียมท่านอนุเทียมนี่แหละ พอผู้ว่าไม่อยู่ ประกาศหาผู้ว่าทำไมไม่อยู่ในพื้นที่ผู้ว่าไปไหน อยากให้ผู้ว่าเข้ามาต้อนรับขับสู้ผู้ว่านะเขาลงพื้นที่เขาไปทำงาน ตัวเองไปเนี่ยอยากให้คนมา ห้อมล้อมอยากให้เขามาอยู่ต่อหน้าและจะไปตั้งกรรมการสอบเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านอนุเทียมเสียหายเดี๋ยวท่านประท้วงนะ
ผม ผมเสียหายครับผมเสียหาย
อ่าท่านท่านประท้วงครับ
ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมอนุเทียมเกิดมานานแล้วคุณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ท่านต้องการคนห้อมล้อมหรือว่ายังไงครับ
ผมขอชี้แจงกรณีนี้ครับผม คือที่ว่าผมบ้าอำนาจเนี่ย มันไม่จริงเลยครับ ผมแค่อยากให้มาทำงานร่วมกัน คือถ้าผมไปไหว้เจ้าหรือว่าไปกินข้าวเนี่ย ผู้ว่าในแต่ละจังหวัดก็ไม่จำเป็นจะต้องมา ต้อนรับผมครับแต่เนี่ยมันเป็นภารกิจ ที่ต้องทำร่วมกัน ก็เลยอยากให้มาครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานของผมเนี่ย เสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านยังจำสโลแกนของผมได้ไหมครับ สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน งานของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอ
อ๋อท่าน้ท่านท่านอธิบายแล้ว
แสดงว่าผมเข้าใจผิด
ท่านอธิบายแล้ว
ท่านอธิบายเรียบร้อยขออภัยท่านด้วยนะท่านรู้ที่
ท่านไม่ได้ต้องการเพื่อนกินข้าวเพราะว่าท่านกินมาเยอะแล้ว
ห้า แล้วที่สำคัญคืออะไรท่านประธาน ที่สำคัญไปใครไปกับรองนายก ไปกับรองนายกแล้วรองนายกเนี่ย ถ้าเป็น เอ ไอ เนี่ยจะแม่นยำกว่านี้รองนายกเนี่ยไม่ได้มีความรู้ เรื่องภูมิศาสตร์อะไรเลย แล้วก็อยากสั่งย้ายอะไรก็สั่งย้ายรองนายกบอกว่าไปพะเยา เออน้ำท่วมพะเยานี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวสักพักก็คงจะไหลลงแม่โขงฮะ
ไหลจากพะเยาไปเลย
น้ำจากพะเยามันจะไหลลงแม่โขงได้ยังไงพะเยาไม่ได้ติดกับ แม่น้ำโขง
มันคงข้ามภูเขาไปหลายลูกอ่ะ
แล้วท่านบอกว่าไงสำหรับ เ, เขื่อนสิริกิติ์นี่ ที่อยู่พิษณุโลกนี่เขื่อนสิริกิติ์นี่เขาอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์
เขาย้ายเขื่อนได้
ย้ายเขื่อนมาพิษณุโลก
นี่ย้ายยาก
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ
ยังไงครับ
ย้ายบึงบรเพชรจากนครสวรรค์เนี่ยไปอยู่กำแพงเพชร
ย้ายยากกว่าผู้ว่าอีกเนี่ย
โอ้โห นะทำได้ยังไงนะครับ และที่สำคัญท่านประธานครับมาถึงระดับนายกรัฐมนตรี ถ้าเรามี เอ ไอ เป็นนายกเนี่ยนะภาษาอังกฤษน่าจะโอเคนะท่านประธานยังจำได้เยอะเปล่านายกรัฐมนตรีเราสมัยนั้นไปให้สัมภาษณ์นะฮะ you cannot get uh, the รัฐบาล anyway uh, the question before that uh, my dad is gone uh, I don't even get mad even we got สามร้อย something uh, that terrible แย่มาก uh, comment from สว get uh, them ตั้งรัฐบาลนะ คือถ้าผมว่าถ้า เอ ไอ เป็นก็น่าจะโอเคกว่าท่านประธาน นะ
ทำท่าจะเข้าใจก็เลยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
อ่านะฮะไทยก็ไทยไปเลยดีกว่าอังกฤษก็อังกฤษไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่างว่าแล้วฮะท่านประธานครับอย่างที่ว่านักการเมืองนี่พอหาเสียงนี่ทำได้ทุกอย่างพอเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้สักอย่างตวัดสัตว์โกหกแบบนี้ตกนรกและเป็นเรื่องจริงท่านประธานครับนักการเมืองตกนรกครับ นักการเมืองตกนรกไปปั๊บยมบาลฮะเอาบัญชีมาดูเลย เสร็จแล้วพานักการเมืองคนนั้นนะท่านประธานไปดูสวรรค์ ไปดูสวรรค์โอ้ยมันเงียบต่างคนต่างอยู่อยู่กันสวยงามก็จริงอะไม่มีชีวิตชีวาเสร็จแล้วยมบาลก็พานักการเมืองคนนี้ไปลงนรกไปลงนรกโอ้โหท่านประธานเจอ Entertainment Complex เจอกวนกอบซึ่งมีแต่พวกตัวเองทั้งนั้น กินเหล้ากินยาเฮฮาปาร์ตี้มีเด็กเอ็นมีสารพัดเลยสนุกสนานมาก อ่าพอวันรุ่งขึ้นครับ ยมบาลก็เรียกนักการเมืองคนนั้นมาว่าอ้าวตัดสินใจสิ จะไปอยู่สวรรค์หรือไปนรก อ่านักการเมืองก็บอกว่าไปอยู่นรกครับ ยมบาลบอกว่าคิดดีๆไปอยู่สวรรค์หรือไปนรกไปนรกครับ ยมบาลก็เลยพาไปนรกเลยครับวันนั้นปรากฏว่าเป็นกระทะทองแดงมีหอกมีอะไรแทงโอ้โหเสียงคนร้องครวญคราง นักการเมืองโวยวายเอ้า ท่านโยม ทำไม ไม่เหมือนภาพที่ผมเห็นเมื่อวานล่ะท่านโยมบอกว่าอ๋อเมื่อวานมันเป็นภาพของการรณรงค์หาเสียงนะครับ
จูงใจ
จูงใจ นะฮะก็คือโกหกมาก็ก็ก็ต้องโดนแบบนี้ท่านประธานครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่สองก็คือนะ Set Zero Go Smart รัฐบาลนี่ต้องตี e-government e-government นี่อะไรที่มันเป็น เอ ไอ เกี่ยวข้องนี่มันจะมี e นำหน้าท่านประธาน
โอ้
e-government e-service แล้วอีสานบ้านผมเนี่ย โอ้โห รู้ล่วงหน้ามานานแล้ว
เป็น e-government เหมือนกัน
มีอีพออีแม่ อีลา มี E นำหน้าเนี่ย
เป็น เอ ไอมานาน
มานานมากแล้ว
อ๋อ อีหลาก็เป็น เอ ไอ
ไอ้ มาแล้วคือเป็นผู้รู้อนาคตล่วงหน้า สุดท้ายก็คือ Heart of Thailand Heart of Thailand คือ อาจารย์ฝนได้พูดถึงเรื่องการใช้ เอ ไอ ในเรื่องของการเกษตร ท่านประธานที่เคารพครับ ตอนนี้ การเกษตรทั้งหลายเนี่ยเขาใช้โดรน นะใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีใส่อะไรต่างๆนี่โดรนนะฮะ
อ่า
โดรนไม่ใช่โดรนถามท่านเลขาคนสวยเนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยมากท่านเลขาครับ มาอยู่สภาแห่งนี้ โดนหรือยัง
อันนี้แปลว่าอะไร
โดนภาษาอีสานแปลว่านานหรือยัง
อ๋อ ก็มาอยู่ตั้งแต่เปิดสภาเลย
เออแสดงว่าโดนแล้ว เลขาเลขา เราเราไม่ได้พูดเราไม่ได้พูดถึงแอร์โฮสเตสนะฮะของสายการบินนะ นะ วันนี้ยังไงเราก็มีอพอลล่าขออนุญาตครับนี่ วันนี้นะฮะคนไทยนี่คุ้นเคยกับสิริเพราะว่าคุยกับสิริบ่อยเล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะลูกพี่
โอ้เริ่มเริ่มตลกตั้งแต่ประโยคแรกเลย
วันก่อนเปิดตู้เย็นมาบรรลุธรรมเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เจอมะเขือเทศค่ะ
โอ้ เอ ไอ เล่าเรื่องตลกได้เลยนะ
ได้ สิริเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงไหม
ไม่จริงค่ะลูกพี่ มีสี่อย่างที่เงินซื้อไม่ได้ หนึ่ง เวลา สอง ชีวิต สาม มิตรแท้ สี่ เลขอั้น
ขอบคุณครับสิริครับขอบคุณครับนี่ท่านประธานฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ คนไทยเราคุ้นเคยกับเรื่องของ เอ ไอ เรื่องอะไรต่างๆอยู่แล้วโดยเฉพาะสิรินะครับเพราะฉะนั้นท่านประธานครับเราต้องนำเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมาปรับใช้อย่างที่ท่านอาจารย์ฝนบอกนะครับว่ามันต้องควบคู่กันไปแล้วคนเราเนี่ยต้องเป็นผู้ควบคุม เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องมือได้ทั้งคนดีและคนไม่ดีถ้าหากว่าเราอยากจะให้ประเทศเราพัฒนาก้าวหน้านะครับต้องทำในสิ่งที่แตกต่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่จะทำสิ่งเดิมๆแต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงอยากจะให้ประเทศไทยเราก้าวหน้า เอ ไอ คือคำตอบสุดท้ายขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่งเล่าเรื่องตลก นะฮะบรรลุธรรมเพราะเจอมะเขือเทศ ดีไม่เจอนกกระจอกเทศด้วย
หมดแล้ว
นะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับอ๋อท่านท่าน
ขอขอเสริมเรื่องเรื่อง เอ ไอ นิดเดียวครับ
เชิญเชิญครับท่านอนุเทียม
ครับ คือเรื่อง เอ ไอ เนี่ยครับตัวผมเนี่ยไม่อยากให้มีเลยครับผม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเมื่อวันก่อนนะครับผมไปตัดผมมา ร้านนี้ดูดีเลยครับร้านใหญ่โตเลยครับ ชื่อว่า เอ ไอ Barber แต่ก่อนตัดเนี่ยเขาให้ป้อนข้อมูลครับว่าอยากได้ทรงไหนให้ เอ ไอ เนี่ยออกแบบ ผมก็ป้อนไปเลยครับอยากได้ทรงที่ ดูดี น่าเคารพน่านับถือแล้วท่านประธานลองดูสิครับเนี่ย
โอ้เป็นทรงนี้คนอาจจะกราบท่านได้เลยนะครับ น่านับถือจริงๆนะแต่ว่าท่านจะทานอาหารหลังเที่ยงลำบากนะ เราได้ข้อคิดมุมมองจากสมาชิกทุกท่านอย่างมากเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านอุปนายกสมาคมความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศนะครับ อาจารย์นรินทร์ฤทธิ์เปรมอภิวัฒโนกุล อาจารย์ฝนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับนะ ทำให้สภาทอล์คของเรามี คุณค่าและก็มีสาระประโยชน์มากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับแนวความคิดต่างๆของท่านก็น่าจะเป็น แนวความคิดที่ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะได้เอาไปพัฒนานะครับเพื่อให้ประเทศของเราได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าด้วยระบบ เอ ไอ ต่อไปนะครับปิดประชุมครับ
สมัยก่อนน้ำดื่มบ้านเราเนี่ยมันเริ่มมีใส่ขวดนะ แต่มันจะมีขวดขุ่นกับขวดใสท่านประธานจำได้ไหม แล้วคนผลิตน้ำก็เก่งขวดใสก็น้ำใสตามขวด ขวดขุ่นก็น้ำก็ขุ่นตามขวดใช่ไหม เราถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่งเราก็กำหนดว่าต้องขออย.ฮะ ขออย.ปรากฏว่าพอตอนช่วงนั้นก็สังเกตดูนะไปตามที่ต่างๆก็เริ่มมีเขียนอย.แล้วปรากฏผมก็ไปหยิบดูนะต่างจังหวัดนี่มันเขียนอย.แต่ไม่มีหมายเลขฮะ ผมก็ถามอ้าว แล้วไอ้นี่ได้น้ำได้อย.อ๋อกำลังขออยู่อ้าวแล้วทำไมไม่มีอ๋อยังไม่ได้เลขกินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะบอกว่าได้เลขอะไรนะ
มันมี
ก็ขอทำอะไรท่านประธาน
มันมีอย.แล้วแต่ไม่มีเลข
เออยังไม่มีเลขรอหน่อยดื่มไปก่อนเดี๋ยววันหลังโทรมาถามว่าได้จะบอกว่าเลขอะไรนะครับท่านประธาน แล้วมีทำอะไรอย.อย่างเงี้ยนะครับ
สภาทอล์ค